สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ชนจากช่อง Chon Gaming OPTC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะอัดมันขึ้นมานะครับ แต่ว่าผม เห็นคอมเมนต์แล้วก็คำแนะนำซึ่งตรงนั้นผมมองว่า อยากจะออกมาแชร์ไอเดียกันดีกว่านะครับ เรียกว่าแชร์กันเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีผิดมีถูก แต่ผมมองว่ามันมี การเล่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้นอยู่นะครับ ประมาณ สี่ห้า ข้อนะครับ จากการที่ได้ลองใช้ฟังก์ชัน Collection ไปในเมื่อวานนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Collection ใหม่ ซึ่งฟังก์ชัน Collection เนี่ยเป็นลูกเล่นใหม่ที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาจากการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โดยเมื่อวานผมก็อัดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่าคลิปเมื่อวานเป็นคลิปที่อัดด้วยความตื่นเต้น แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ เอ่อ หรือเนื้อหาสาระใดๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายโดยละเอียดนะครับ ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วยิ่งโดยเฉพาะนะครับสำหรับมือใหม่ โดย ฟังก์ชัน Collection เนี่ยเป็นเหมือนการให้รางวัล ผมยังรู้สึกว่าฟังก์ชัน Collection เนี่ยเหมือนทำมาเพื่อผู้เล่นเก่าซะมากกว่านะครับ โดยผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็น ได้เพชรแค่ไม่กี่เม็ด แต่ว่าระยะยาวถ้าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆ เราจะได้โบนัสมากขึ้นเรื่อยๆ ตาม ตามการสะสมของเรานะครับ โดยในหน้า Collection นี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเรากดเข้ามานะครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ผมจะเรียกหมวดเนี้ยว่าหน้าของการ์ด Collection ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการ์ด Collection เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชุด ชุดแรกจะเป็นชุดฮาโลวีน ชุดที่สองจะเป็นชุดหมวกฟาง ชุดที่สามจะเป็นชุดของ เอ่อ พลเรือเอกนะครับ ชุดที่สี่จะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด แล้วก็ชุดที่ห้าจะเป็นของสี่จักรพรรดิ ซึ่ง Collection Card พวกนี้นะครับ ไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรพิเศษ นอกจากความสวยงาม อันนี้ผมแจ้งก่อนว่าเป็นเรื่องของปัจจุบันนะ อนาคตผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรมาหรือเปล่า แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีผลอะไรนอกจากความสวยงาม ถ้าเรามีตัวละครครบ การ์ดก็จะเป็นสีสว่าง แต่ถ้ายังไม่ครบก็จะเป็นสีมืดๆหน่อย เหมือนอย่างผมยังมีเจ็ดเทพโจรสลัดไม่ครบ ตัวที่ผมขาดก็คือบาโทโลมิวคุมะ ซึ่งคุมะ เป็นหกดาวของกาชา พี วี พี ถามว่าไม่ครบแล้วมีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่มี มัน มันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นนะครับ แล้วการที่จะทำให้วิบวับได้นะครับ เอ่อ ผมไม่ยกตัวอย่าง วิบวับก็คือแบบนี้ครับ ซึ่งการทำให้วิบวับแบบนี้นะครับ ต้องเอาตัวละครไปอัพให้เวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่แค่ปลดเลเวลให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แต่ต้องอัพตัวให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ นอกจากให้ความสวยงามเท่านั้นนะครับ อันนี้คือแบบไม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วยังไง มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ถ้าเต่าข้อแรกนะครับ คือถ้าเต่าเรามีจำนวนไม่มากพอนะครับ แนะนำว่าให้เอาไปอัพเลเวลเพื่อให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ อัพเฉพาะตัวที่จะร้อยห้า เอ่อ ตัวที่เราปลดเลเวลจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนนะ ก่อนนะครับ เพราะว่าเต่าก็อาจจะไม่ได้หาง่ายมากนะครับ ซึ่งตรงนั้นอาจจะมีประโยชน์มากกว่า เดี๋ยวมันยังไงเดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมใน part ถัดไปเนาะ แล้วก็สองก็คือไม่ควรเน้นการเปิดกาชาเพื่อมาเติมคอลเลกชันในส่วนนี้ เพราะมันไม่ ไม่ได้มีผลพิเศษอะไรนอกจากความสวยงามเท่านั้นนะครับ อ่า เน้นย้ำนะครับ บางคนอาจจะขาดคุมะเหมือนผมก็อาจจะไปเปิดกาชา พี วี พี ซึ่งกาชา พี วี พี รอบนี้ก็ไม่มี rate ออกคุมะด้วยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ อ่า ถ้าเปิดเพื่อให้ได้คอลเลกชันตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ อย่าเปิดนะครับ และอย่าอัพเลเวล ถ้าคุณมีเต่าน้อย แต่ถ้าคุณเต่าเหลือ เพชรเหลือ เอาเลยเต็มที่นะครับ ต่อมา ถัดจากส่วนของคอลเลกชันตรงนี้ก็จะที่มุมขวาบนจะมีคำว่า Collection Reward ซึ่ง Collection Reward ตัวนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างเร่งด่วน ยังไงไปดูกันครับ Collection Reward ตรงนี้นะครับ เอ่อ เท่าที่ผมดูก็คือว่าถ้าเราสะสมตัวละครสีต่างๆ ที่เป็นตัว หก ดาว ครบ ห้า ตัว เราจะได้เพชร ห้า เม็ด ทุกๆครั้งที่เราเก็บครบ ห้า ตัวเราจะได้ ห้า เม็ด และตัวละครคู่ ถ้าเราเก็บครบ ห้า ตัว เราก็จะได้เพชร ห้า เม็ดเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าผมมีตัวละครสีแดง ยี่สิบเจ็ด ตัว เขียว สามสิบหก ฟ้า สี่สิบ เหลือง สามสิบสี่ ม่วง สามสิบเจ็ด ตัวละครคู่ สี่สิบสี่ แล้วก็ตัวละครที่เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบอัพเลเวลจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย ทั้งหมด สี่สิบสอง ตัว ถ้าได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับ ก็จะเห็นว่าผมมีตัวละคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงๆ แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ ซึ่งผมเอาเต่าที่ผมสะสมมาตลอดระยะเวลาที่เล่นมาเนี่ยครับ เอาไปอัปเดต มันเลยทำให้ผมได้เพชรกลับมา เอ่อ อีกประมาณ ยี่สิบ เม็ด อ่า ทีนี้จะ จะ จะเริ่มเห็นภาพหรือยังครับ ผมอัพตัวละครเมื่อวานได้ ได้ ได้หลายตัวเนาะ น่าจะประมาณ สิบ เม็ดมากกว่า ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ เม็ดนะครับ ผมจำรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้ชัดๆ แต่นี่คือที่ผมพูดไว้ใน part ที่แล้วว่า ไม่จำเป็นต้องอัพตัวละครในคอลเลกชันให้เป็น ร้อยยี่สิบ แต่เราต้องเลือกตัวละครที่จะเป็นเวล ร้อยห้าสิบ ก่อน เพราะว่า ห้า ตัวเราจะได้เพชร ห้า เม็ดนะครับ เหมือนกับเวล ร้อยห้าสิบ หนึ่ง ตัวได้ หนึ่ง เม็ดนั่นแหละในความหมาย แต่มันจะคืนเราทุกๆ ห้า ตัวนะครับ รวมถึงทุกๆครั้งที่เราสะสมตัวละครสีนั้นๆเป็นตัวใหม่ครบ ห้า ตัวมันก็จะคืนเพชรเรา ห้า เม็ด ซึ่งนั่นมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องรีบนะครับ อนาคตค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็เลยจะขอเตือนว่าจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องรีบเร่งเปิดให้ได้ตอนนี้นะ โอเคนะ เป็นอันเข้าใจตรงกันในเบื้องต้นนะครับ ถัดมา เอ่อ อ่า อีกอันนึงนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง อ่า อันนี้ก็ ก็เกี่ยวข้องกับหน้าที่แล้วเนาะ เพราะว่าอย่างหน้าที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวละครฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้ที่ยังพอที่จะไปแลกออกจากคลัง คลังซูโกนะครับ เอ่อ เอ่อ คลังเหรียญ Medal Exchange นะครับ แลกเหรียญตรงนี้นะครับ คลังความเกลือ ร้านค้าความเกลือ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ซึ่งตรงนี้มีตัวละครที่สามารถแลกได้ก็คือ S T-Hawk แล้วก็รอ แชงค์ แลกสี่ตัวครบเลย แต่ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเลยครับ เพราะว่าเอาเหรียญพวกนี้ไปแลก แล้วได้คอลเลกชันที่มันไม่คืนอะไรเรากลับมาอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าแลกนะครับ ถ้าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแลกไปเพื่อ level limit break หรืออะไรแบบนั้น ไม่แลกนะครับ อย่าแลกนะครับ ไม่คุ้มนะครับ มีคนไปคอมเมนต์แนะนำให้แลกกันด้วยนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรนะครับ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับโหมด Collection นะครับ ที่ผมคิดว่า อ่า โอเค อีกอันหนึ่ง ที่สำคัญก็คือจุดที่จะทำให้เราได้เพชร โดยที่เราไม่ต้องเปิดกาชา ก็คือตัวละครที่ ร้อยห้าสิบ นี่แหละครับ มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่มีตัวละครเวล ร้อยห้าสิบ สะสมไว้แต่ไม่ได้อัพเวล เพราะมันไม่ได้ใช้ เมื่อวานผมไปไล่สำรวจมานะครับ ผมก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมได้มาอีกเป็น สิบ ตัวเลยนะครับ ก็ได้มาเป็นหลัก สิบ เม็ดนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับอีกเรื่องที่ ที่ ที่หลายคนอาจจะพลาดไป อย่าลืมไปสำรวจคลังตัวเองนะครับ ว่ามีตัวที่เราปลดเลเวล limit break ไว้ ร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้เอาเต่าไปอัพเลเวลหรือเปล่า อย่าลืมไปสำรวจกันนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือ เมื่อวานมีคนได้เพชรฟรีมาค่อนข้างเยอะนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งมือใหม่ที่ได้เพชรมานะครับ เอ่อ ผมอยากจะบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ที่ผมคิดว่ามันเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่านะครับ แต่อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของช่องตัวละครนะครับ เอ่อ ช่องตัวละคร ตรงนี้ คือช่องตัวละครจะเห็นนะครับว่า เรื่อง เรื่องของช่องตัวละครนะครับ เราก็จะเห็นว่าผมมีช่องตัวละครอยู่แค่ประมาณ สองพันสามร้อย ช่องเท่านั้น แต่ผมสามารถจัดการกับตัวละครของผมได้โดยยังมีช่องเหลือ และไม่จำเป็นต้องขยายช่องเพิ่ม ถามว่าถ้าคุณมีช่องไม่พอ สิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนจะไปขยายช่อง ก็คือการเคลียร์ตัวซ้ำๆนะครับ ไม่ใช่ว่าช่องเต็มแล้วเอะอะขยายช่องอย่างเดียวนะครับ สามารถเซฟเพชรตรงนี้เอาไว้ใช้สำหรับการเปิดกาชาได้นะครับ หรือเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ ซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ได้มองว่ามันผิด แต่ว่าในหลายๆเคสหลายๆคนนะครับ ขยายช่องทั้งๆที่ตัวละครไม่ได้เยอะ แต่มันแค่รกนะครับ ก็ไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะใช้เพชรขยายช่องนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เนาะ ที่ผมเห็นมาแล้วก็อยากจะเอามาแชร์กันมาเป็นคลิปบ่น แล้วก็เรียกว่าแชร์ แชร์ข้อมูลกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ให้กับผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับ แชร์ให้เพื่อนเรานะครับ แล้วก็ เอ่อ ใครที่เห็นต่างก็คอมเมนต์ได้เนาะ ผมยินดีที่จะรับฟังนะครับ แต่เราคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราเรียกว่าการแชร์ไอเดียกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ